อืม
ข่าวฟุตบอลกำลังร้อนแรงเอาข่าวท่านสมยศขึ้นมาก่อนไหมฮะ
มา
มาข่าวท่านสมยศมาก่อน
ก็
มีข่าวร้อนแรงมาแบบสดๆร้อนๆ
เป็น คือเมื่อวานนี้ใช่ไหมเมื่อวานนี้มีข่าวทางโซเชียลเนี่ย
เออ
ร้อนแรงจะเรียกดราม่าเออ
คือบิ๊ก คือจริงๆแล้ว บิ๊กอ๊อดหรือว่าพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วง คือเหมือนท่านก็จะพอละกับตำแหน่งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลถูกไหม
อืมท่านบอกพักแล้วอ่ะ
ตามที่เราเข้าใจเลยอ่ะ
อืม
เท่าที่การให้สัมภาษณ์หรือว่าการแถลงข่าวก่อนหน้านี้นะเหมือนท่
ก่อนหน้านี้ทุกอย่างเลย
ประมาณว่าเหนื่อยแล้วอยาก
านบอกจะวางมือแล้ว
ใช่
วางมือ
เออ
ปรากฏว่าท่านก็ได้รับการทาบทามจากหลายสโมสรบอกขอให้ท่านได้ลงสมัคร
อืม
ชิงตำแหน่งเก้าอี้นายกสมาคมลูกหนังไทยอีกวาระเหอะนะสมัยที่3นะครับคือวาระการบริหารงานในยุคสมยศ2นะท่านเป็น2สมัยติดแล้วนะ
ครับ อืม
จะหมดลงในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้านะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้พลตำรวจเอกสมยศก็ประกาศชัดเจนว่าจะไม่ลงสมัครชิงตำแหน่งอีกแล้วก็ยังมีชี้แนะว่ามาดามแป้งคุณนวลพรรณล่ำ
ครับ
ค่ะ
ซำเนี่ย ก็คือคนที่เหมาะสม
อืม
ขณะที่มาดามแป้งก็มีการเปิดเผยว่าได้สอบถามทางคุณสมยศแล้วนะครับพลตำรวจเอกสมยศแล้วว่าจะไม่ลงสมัครมาดามแป้งจึงตัดสินใจลงชิงตำแหน่งเก้าอี้นายกนะครับ
อืม
อืม
แล้วก็พร้อมแถลงข่าวซึ่งตอนนั้นก็เป็นข่าวใหญ่มีคุณเนวินชิดชอบคุณประวินพิรมภักดีใช่ไหมบุรีรัมย์แล้วก็บีจีปทุมเนี่ยให้การสนับสนุนแต่
ครับ
อืม
ว่าล่าสุดเนี่ยนะครับมีรายงานข่าวว่าสโมสรสมาชิกหลายสโมสรเนี่ยติดต่อไปยังพลตำรวจเอกสมยศนะ ก็ขอให้ท่านเปลี่ยนใจ ลงชิงเก้าอี้นายกสมาคมต่อนะครับเหตุผลก็คือ
อืม
สโมสรเหล่านั้นเนี่ย ไม่สบายใจในความเป็นกลางของผู้ที่จะมาเป็นนายกสมาคม
อืม
อยากได้คนที่แน่ใจว่าเป็นกลางจริงๆมาบริหารงานนะ
อืม แต่ว่าความเคลื่อนไหวพอพูดแบบนี้สื่อหรือว่าหลายๆคนก็ตามกันต่อแหละว่าเอ๊ะจะมีความเคลื่อนไหวยังไงไหมแต่ว่า
ยังไงดีล่ะเนี่ย ยังนิ่งอยู่ท่านยังนิ่งอยู่
ยังนิ่งอยู่นะก็คือเหมือนไม่ได้พูดหรือว่าไม่ได้มีความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้แค่ว่ารับฟังเท่านั้นอืม
ท่านยังนิ่งอยู่ นะครับ แล้วจะมีผู้สมัครเพิ่มอีกคนนะ
เออ
คุณป๊อกวรงค์ทิวทัศน์อดีตเลขานุการบริษัทไทยลีกนะก็ประกาศตัว จะประกาศตัวชิงตำแหน่งในครั้งนี้ด้วยนะ
ครับ
ค่ะ
อ่ะ ยังไงดีต่อแล้ว
อืม คือเท่าที่ผมดูคอมเมนต์นะดูจากความคิดเห็นของกูรูฟุตบอลไทยหลายๆท่าน
อืม
ก่อนที่จะเข้ารายการนี้นะฮะ
อืม
ไอ้ที่บอกว่ามีหลายสโมสรสมาชิกที่ติดต่อไปให้คุณสมยศเปลี่ยนใจลงชิงตำแหน่ง มันคือสโมสรไหนบ้าง
อืม
ยังไม่รู้ไง
เราอ่ะเนี่ย
และถ้าหากว่ามันเป็นเรื่องจริงขึ้นมาสโมสรเหล่านี้ไม่เข็ดหรืออย่างไรเพราะว่าไทยลีกฤดูกาลนี้เนี่ยมูลค่าเท่าไหร่ก็ไม่รู้คือ
ไม่รู้ หล่นลงมาเยอะใช่ไหม
อืม
หล่นลงมาเยอะนะฮะแล้วก็หลายๆสโมสรพูดง่ายๆคือว่าฝืดเคืองอะเรื่องการเงินอะคุณไม่เข็ดได้หรือ
อืม
<laughs> ถึงไม่ทาบทามให้คุณสมยศ
ก็
เข้ามาอีกรอบนึง
เขาไม่สบายใจว่า
เออ
เขากลัวเรื่องความเป็นกลางไง
คนที่อาจจะเป็นไม่เป็นกลาง
เออนะ
เออเขาก็แบบว่าเอ๊ะอย่างนี้เดี๋ยวจะเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือเปล่าอะไรอย่างนี
เพราะพลตำรวจเอกสมยศก็มีความเป็นกลางสูงมาก
้ เรื่องสโมสรกับ
อืม
ใช่ไหมหมายถึงว่าสโมสรเขามองแบบนี้นี่
สมาคมไง ใช
ก็เออนะ
่
ก็มีสิทธิ์ที่จะคิดได้ นะฮะ
คุณผู้ชมว่าไงอ่ะคุณผู้ชมคอมเมนต์เข้ามาหน่อยอยากรู้เออ
คือเท่าที่ผมเห็นที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆสโมสรเขาบ่นกันนะ
ใช
ไม่มีเงินมาหนุนไทยลีกเนี่ย
่ อืม
สโมสรที่พอใจเขาอาจจะไม่ได้ออกมาพูดไง
เออ
อืมใช่
เออนะอย่าง
คือมันต้องบริหารนะเข้ามาแล้วมันต้องบริหารแล้วทำให้แบบเรื่องของการเงินเรื่องของ
นี่เขาต้อง
ใช่
ความน่าเชื่อถือมันมีมากขึ้นอ่ะ
เออนะฮะอย่างหลายๆทีมเท่าที่ผมได้ข่าวมาเนี่ย
เออ
อื
เงินเดือนก็จ่ายยังไม่ครบนะฮะเพราะว่า
ม อืม
มันไม่ได้เงินสนับสนุนจากไทยลีกไง
อ่า
เออนะฮะที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามูลค่าฟุตบอลไทยลีกมันหดหายไปเยอะ
อืม
อืม
จากเดิมทีเนี่ยโอ้โหฤดูกาลเนี่ยพันกว่าล้านอ่ะฤดูกาลนี้
ค่ะ
อืม
ได้เท่าไหร่ยังไม่รู้เลย
อืมอืม
ใช
เอ่อนะฮะ
ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราก็รอดูความเคลื่อนไหวต่อคือมีสโม่สรที่อาจจะประทับใจหรือว่าพอใจการทำงานของ
ใช อืม
ท่านนายกแล้วก็อยากให้ท่านได้ลงต่อเนี่ยแต่ว่า
อ่า แต่บางทีแบบว่าพอหมดแล้วเหนื่อยแล้วพักบ้างก็ได้
สุด สุดท้ายก็อยู่ที่ตัวท่าน
ใช
เออ
ท่านก็อาจจะแบบ
่
เบื่อแล้วก็ได้เพราะท่านก็
อืม ท่านก็บอกถ้าจะวางมือแล้วอ่ะ
โดนหนักอยู่เหมือนกันนะเสียง
โอ
โห
้
วิจารณ์เนี่ยเละเลยนะครับก็มีเสียงชื่นชมก็มีบาง
โดนหนักนะฮะ
ค่ะ
ส่วนก็มีนะครับเสียงวิจารณ์ก็มีบางส่วนเพราะฉะนั้นสุดท้ายการตัดสินใจอยู่ที่ท่าน
ครับ
นะ
อืม
ก็ต้องมาติดตามดูนะแต่ผมบอกเลยนะครับว่าถ้าลงอีกเนี่ยมันก็โอ้โห
ดราม่าอีกรอบ
ไม่เป็นไรก็สุดท้ายก็ไปวัดกันที่เสียง
ก็ คะแนนเสียง
ใช
สมาชิกจ่ริงๆผมก็อยากเห็นท่านลงนะเพราะว่า
ใช่
เออ
จะได้มีคู่แข่งใช่ไหม
ก็จะได้แบบว่า
ก็เออสนุกดีไงมัน
มันสนุกอ่ะมาดูการแย่งชิงก็คงสนุกแล้วก็มีตัวเลือก
ใช่มันก็จะเป็น fair game ไงว่าแบบว่าเออลงทั้งสองฝ่ายหลายๆฝ่ายลงอะไรอย่างเงี้ยอยู่ที่คนเลือกละคราวเนี้ย
ประมาณนั้น อ่า อ่า
ครับ
ใช่
อ่า
อืม
นะฮะก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าสุดท้ายท่านจะตัดสินใจอย่างไร
อืม
นะครับแต่บอกไว้เลยนะครับว่าถ้าหากว่าท่านลงอีกไอ้วลีนี้มันยังคงไม่หายไปจากวงการฟุตบอลไทยนะ
ค่ะ
อ่า
ใครไม่อายผมอาย
ใช่
เออนะใครไม่ให้ผมมา
เออนะ
แต่เหมือนท่านก็เคยบอกว่าตอนนั้นก็แบบ
เออ
แต่ปากไวไปหน่อยอะไรเงี้ยนะ
อื
เออนะ
แต่ว่าก็นั่นแหละแต่ว่ามันก็เหมือนเวลาพูดออกไปแล้วเนี่ยโอ้โหมันแก้ไขไม่ได้ละคำพูดนั้นมันก็อาจจะแบบเป็นตาประทับไป
ม ไม่เป็นไรแหละอืม ใช่
ครับ
นะ
อ่ะก็ต้องตามกันต่อละกันรอดูความเคลื่อนไหวต่อไป
อืม
ครับ
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา